ไปหาหมอมา
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพ้อกันคือเก่าซองน้องน้ำพี่น้องเว้ย พ้อกันมื้อนี้ก็ตอนบ่ายแล้วตอนเที่ยงแล้ว มื้อนี้ก็
นะ
มา
หากระเทียม
อัปเดตพี่น้องว่า ไปหาหมอว่านี่เพิ่นให้ยาหยังมาเนี่ยก็สิพามาเบิ่งพี่น้องเว้ย
เออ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 
เพิ่นให้ยาหยังมาหึ
เอาอีแม่
ตาเธอพี่น้องเหาะเนี่ยลีเด้
หากระสอมรถแล้วบ่ สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อที่เขามาหับซุ่มส่องสาวน้ำบ้านนา มื้อนี้ก็ส่องสาวน้ำก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดพี่น้อง ก็ คือเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปหาหมอมากะ
บ่ทันให้เบิ่งซะว่าเพิ่นให้ยาหยังมานะ
แม่น
นั่นแหละ มื้อนี้ก็สิมาให้ ให้เบิ่งตัวยาที่เพิ่นให้มาก็ให้มา แค่อันหนึ่งพี่น้องแค่ปุ๊กเดียวเป็นแคปซูล ประมาณสามสิบแคปซูลนี่แหละ
พี่น้องก็คอมเมนต์บอกให้ไปหาหมอทุกเดือนนะว่าซั่น เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อัน ราคา ค่าตรวจเลือดน้ำมีตรวจเลือดน้ำเมื่อวานนี่พี่น้องไปแล้วก็
ตรวจเลือดน้ำอะไรก็เอ็กเนี่ยเพิ่น พิธีหันเขาเพิ่นตรวจเบิ่งกันเลย
อันนี้อันนี้คือหยังนี่
ก็บ่รู้
อันนี้คือใบกวดเลือดว่ะ ไปหาหมอมาแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ หลังจากที่ไปหาหมอกะ ไข้แน่อยู่เฮากะเนาะเพิ่นก็ให้ยามี
เลือดกรุ๊ปโอ
วิตามินมากิน แล้วก็ มีแต่ยาวิตามินนี่แหละเนาะ
ยาอัน วิตามินแบบเป็น เพิ่นเอิ้นว่าอิหยัง
นี่ตัวนี้
เดี๋ยวให้เบิ่งคักๆก่อนพี่น้องเอ้ย สิอ่านเบิ่งก่อน วัตถุดิบนำเข้าจากเออโรปโอ้ธรรมดาเดะนี่
แพงน้ำยาบ่
สามสิบแคปซูล
เป็นยาบำรุงเนาะ
ยาบำรุงร่างกายพี่น้องเอ้ย
ตรวจเลือดกะหมอเพิ่นว่ากะ ดีทุกอย่างเลือดกะบ่ได้จางบ่ได้อันนะ
บ่ได้ขาดอิหยังนะ
ถ้าเราเลือดกรุ๊ปกรุ๊ปหยังก็
ครบ กรุ๊ปโอ
ถ้าเราเลือดกรุ๊ปโอพี่น้อง
เป็นให้ยานี่มาพี่น้อง เอ็น ซี มามา
เอซีมามา
เอ็น ซี มามา ดี เอส เอ
นี่เพิ่นก็เอาเอายาบำรุงให้
สามสิบ สามสิบแคปซูล
หาก็กินสองเม็ดพี่น้อง
รู้สึกว่าไข้นะเบิ่ง
แต่ รู้ว่าลูกมักไปบ่คือไปเลยคือบ่ไกลแน่แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้เดินทางดอกพี่น้อง
ไปเลาะแล้วบ่คือว่าบ่ได้เป็นหยังบ่ไปเลาะนะ
คือว่าลืมๆไปแน่ แต่ก็อันนี้ก็ยังคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย มัน บางเทื่อก็คิดอยากอยากก็ อยากกินเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บัดแล้วก็พักเปลี่ยน เปลี่ยนจักหน่อยผัด เปลี่ยนอีกแล้วได้ความคิดนะโอ๊ยว่ะ เฮาก็บ่เข้าใจคือกันตอนแรกก็คิดอยากมาชั่วคราวแล้วก็ ทานไปอีกพี่น้อง นี่เพิ่นให้ยาแล้วก็ตรวจเลือด ความดันความหยังก็ปกติเบิดทุกอย่างแม่ก็แข็งแรง อันเด็กก็ ที่มันตรวจขาดอันนี้
ก็เติบโตตามปกติตามระยะ นั่นแหละ
จักเพิ่นฮ้องว่าอิหยังดอกเวทอัน เด้บ่แม่นบ่
ชื่อคลินิกเพิ่นน่ะ
นี่พี่น้องเอ้ย
คือแต่ภาษาอังกฤษมันบ่เว้านำพี่น้องเอ้ยเมื่อยโลด
<laughs> เฮียนก็เฮียนมาหน่อยบ่
อืม
เด้ อากะสิก่อโตประมาณเพิ่นว่าเจ็ดสัปดาห์กับ กับหกมื้อ มื้อนี้ก็เจ็ดแล้วเด้
เพิ่นบอกมาจั่งซั้นแหละพี่น้อง
เบิ่งใกล้ๆนำกันพี่น้อง เห็นอยู่บ่ ลมๆมื้อนี้ น่าจะก่อโตคือลูกฮวกว่าซั่น อันนี้เส้นนั่น เส้นหยัง
อันนี้คลื่นหัวใจเด็กน้อยมันเป็นคลื่นหากหากก็เป็นคลื่น แต่ว่าบ่ทันมีอันนั้นดอก หากก็เริ่มสิก่อ
อืม
ก็มันมีคลื่นน้อยๆนะคลื่น
แม่น เจ็ดสัปดาห์กับอีก เจ็ดวัน
นี่ เจ็ดสัปดาห์ กับหกวัน
อืม
หมดแล้ว
บ่แหล้ว
เดือนหนึ่งกับสามทิศ
สามสิบที่กับสองเดือนแหละ
อืม สิเข้าสองเดือนแล้วเด้
สี่สิบกับเดือน ที่กองสี่เสือกับเดือน
สิเข้าสองเดือนแล้วพี่น้อง
จะฮอดสองเดือนแหละ
ยังว่าเจ้าก็มืออยู่บ่
เออ
นั่นแหละเพิ่นก็
คือว่าตอนนั้นมันบ่ได้แพ้มันหาก็มาแพ้เอาตอนนี้นะนี่บางชิ้นบางมือเฮาลงน่ะแม่
ต้องสบายนะตอนมือเขากินดับนะ
เออ มันหาก็มาแพ้แต่ว่าช่วงนั้นก็แพ้แพ้ก็บ่ฮู้เด้แบบเป็นหยังหวะเป็นหยังเป็นหยังก็ยังบ่ฮู้โตเด้
บ่ทันตรวจเด้
เออบ่ทัน
พอตรวจแล้วตรวจน่ะต้นตรวจน่ะมันได้เดือนกว่าแล้วของว่ามันก็ขึ้นแดงวูดโลดแหล้วเนาะเพิ่นจะปั๊บแล้วก็วูดโลดแหล้ว
มีแต่ว่างว่างอันน่ะลงคราวเดียวนึงพี่น้องแล่นวูดเลย แบบ เฮาก็เห็นนั่นเพิ่นก็มีหน้าจอทีวีให้เบิ่งพี่น้อง หน้าจอนะให้เบิ่ง เวลาเพิ่นกดก็รู้สึกเจ็บหน่อยหนึ่ง
เอ็กตราซาวด์บ่บ่รู้ <laughs> จักนี้
อัลตราซาวด์
ก็บ่รู้ว่า
นี่นะอัลตราซาวด์เขาว่า
นี่ แอนตราซาวด์ นั่นแหละพี่น้อง
อัลตราซาวด์ฮะก็เป็น นี่ นี่นะ
มันก็เป็นฮวกพี่น้อง
ขยายออกมาเลย เป็นลูกพวกเอาตัวนี้เด้อพี่น้องนี่ตัวนี้
น้อยๆ
ฮะกันน้อยๆหนึ่งยังบ่ทันได้หูเพศดอกให้พี่น้องเดาไว้ก่อน
หาหาเดือนหกเดือนเพิ่นว่า
หาหกเดือนจะไป ไปไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
แล้วก็ ยังบ่ทันมีแข้งมีขายังบ่ทันหยังดอกเราก็ก่อโต
แต่ว่า แต่ว่าบ่ได้บ่ทันบ่ทันได้ฝากท้องได้พี่น้อง
สามเดือน
ประมาณสามเดือนจังเขาเจ้าจังรับฝากบ่หรือจังใดบ่ บ่ฮู้
แม่น
อยู่อยู่สิฝากอยู่ไสล่ะ
พักอยู่ใกล้นี่ก็ได้บ่เราไปมาสะดวก
อืมฝากอยู่สุขสุขศาลานี่
สุขศาลานี่ก็ได้
นี่ก็ได้เพราะว่าเราบ่อยากขี่รถไกลหั้นนะ
ฝากเทศบาลแล้ว
ขี่รถ
อืม
ไกลก็ ทางเนาะเว้าเรื่องถนนทางบ้านเราก็มีแต่ขุมกับขุมจักสิว่าจั่งใด
โอ้ ยหยอกหยอกอยู่เนาะ
อืม วิทย์จากขุมเพิ่นคลื่นรถใหญ่แล่นนั่นให้กว่าคลื่นหยัง
ตึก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 เฮาน่ะมาย้อนตอนกลางคืนน่ะพี่น้องเอ้ย เจ็บเจ็บเบิด เจ็บปวดเบิดแต่วันนี้บ่อยากไปไสวันนี้ อาจจะบ่ได้ไปแล้วแหละช่วงก็
หยุดพักผ่อน
อยู่แถวบ้านไปก่อนอยู่ ให้ท้องใหญ่ซะก่อนอันนี้ก็มันก็ เสี่ยงหลายอย่างเนาะ
เพราะว่าเพิ่นว่าให้ ให้ติดมดลูกซะก่อนแบบว่าในนี้ยันยังอ่อนๆอยู่ยันยันบ่เขาเอิ้นว่าจั่งใดนะ
ยังเกาะผนังอยู่
ยังเกาะเกาะบ่แน่น ยันเกาะยังเกาะบ่แน่นให้หลายๆเดือนแล้วไคแน่เป็นโตใหญ่แหละ
อื
ก็พอค่อยไปค่อยมาได้อยู่อันนี้ก็
ม
ค่อยจักสิหลีกแนวใดคุ้มน่ะโอ้พี่น้องเอ้ย
นี่เฮาได้จองเสือมาได้ตรงนี้เลยพี่น้องเวลาโต๊ดคุ้ม
เมื่อวานนี่ไปอยู่เบิดมื้อเด้อเมื่อวานนี่ขี่รถอยู่เบิดมื้อโว้ย
ตกแรงมากอะยังไปอีกเนาะ
แรงมาก็ไป
พี่น้องก็คอมเมนต์บอกโอ้ยอย่าไปดูร้ายเป็นห่วงเด็กในท้องขอบคุณหลายๆเด้อ เอ้ยก็งดไปแล้วแหละพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้ไปไสแล้วล่ะ
หยุด
คันสิขึ้นตลาดก็หาบ่ดาวเพิ่น เขียนไว้ให้เพิ่นซื้อ ของให้ สิบ่ได้ไปนำเพิ่นให้เพิ่นไปซื้อเองเพิ่นบัดนี้
เอาสิ่งไปคราวเดียว
เพราะบ่ดาวเพิ่นขับไปเองเพิ่นน่ะสบายใจกว่าเพิ่นว่าคันเฮาไปนำแล้วมันแบบว่า คุ้มมันก็ต้องได้หลีกได้เบรกได้ผ่อนเนาะมันก็ เอออย่างไรมันก็ซ่าแน่เฮาก็คอยไปได้เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ขับรถไวพี่น้องเอ้ย
คอยไป
ขนาดคอยไปได้นี่ ยังว่า กลับมาฮอดเฮือนแล้วจนบ่ติงบ่นิ่งเจ็บพี่น้องเอ้ย เจ็บที่เฮาขี่รถมานี่ เจ็บ
เลยหยุด
นอนก็แบบอู้บ่ฮู้เมื่อเลยแบบหลับเลยหลับยาวเลย
หยุดไปบัดนี้ก็ได้
จนว่า แม่น
พักพัก จากไปลิกย่างก็ไปเลาะแถวนี้แหละ เลาะไปกับบีปุ้ยท่านนี่แหละ
ด้วย เลาะชาวบ้านนี่สิได้อยู่เพราะว่ามันใกล้เด้คิดคิดอยากไปเด่นบ้านหลังสีเขียวบ่ไป มันใกล้ก็ ไปได้แต่ว่าถ้าไปไกลๆกัน เฮาก็บ่อยากไปแล้วบัดนี้เฮามารู้สึกตอนเมื่อคืนนี่มันเจ็บเด้ เฮาขี่รถมันกระแทกกระแทกทางเมื่อบ้านใหม่ประแทงก็ปุ้ยพี่น้องเอ้ย
จักสิว่าจั่งใด
จักหวยจักนั่นเนาะ
บืนห้วยลงห้องขึ้นโอ้ คือว่า
แม่นทางมันไปลำบาก
คันทางทางฝั่งไทยนี่แม่นอยู่ไปไสก็
โอ้ยทางพังไทยแหละโอ้ยพี่น้องเอ้ย
คือแบบแจ๊ดไปเรื่อยๆ
แบบ สิไปแบบ ไปไปดูอยู่เมื่อบ้านก็สิเมื่อดูอยู่ แต่ว่านี่ก็
ค่ายานี่ก็เบิดไว้เนาะ
รวมทั้ง ไป X อันอัลตราซาวเนาะ
มีตรวจเลือดอัลตราซาวด์นำ
ตัวเลือกอัลตราซาวแล้วก็ค่ายา ก็เบิดอยู่ถามได้เป็นเงินบาทก็หกร้อยพี่น้องหกร้อยบาทเนาะก็สมมาสมควรอยู่
หกร้อยบาท ก็คือว่า
ถ้าตีเป็นเงินทางฝั่งลาวเฮาเนี่ยก็สามแสน ถ้าตีเป็นเงินบาทก็หกร้อยเนาะ ก็เฮาก็ว่า มันสิแพงแน่ก็ค่า นี่บ่จักนี่
ค่านี่กับค่าตรวจเลือด
อืมสิแพงแน่
แพง
ค่ายาประมาณเท่าไหร่แสนโอ้ย
บ่ฮอดดอก
ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบพันนี่แหละเนาะ
อืม
เอาไปเฮาก็บ่ได้ว่าสิตรวจอิหยังดอกไปก็หมอเขาเจ้าก็ มาเอาเข็มมาแทงเอาโลดไว้ยังไปเขาเอาไปหลายบ่ดาวถามก็ เต็มมันน่ะเขาหั่นแหละเนาะ
มาหาซีซี
อืมแม่น แต่ว่าเลือดน่ะเบิ่งมันข้นข้นแฮงข้นจนดำแต่ว่าบ่ดาวเพิ่นว่าแต่ว่าพออันกวดออกมาแล้ว เลือดก็ปกติ
เลือดก็บ่ได้จาง ปกติเบิด
ปกติเลือดก็ดี
บ่ได้ขาดแร่ธาตุอิหยังแม่ก็สมบูรณ์
แม่สมบูรณ์ลูกก็ตามเกณฑ์ ของอันเกือบสองเดือนนี่ก็ปกติเพิ่นว่าปกติ ปกติเบิดทุกอย่างว่าซั่นความดันหัวใจ แล้วก็เลือด นั่นแหละก็ปกติ แล้วก็ ก็บ่มีหยังหลายในการไปตรวจก็มีแต่เท่านี้เนาะแล้วก็รวมค่าใช้จ่ายนั่นแหละเพิ่นถ้าว่าราคาส่ำนี้ก็แต่ว่าถ้าไปโรงหมอนั่นอาจสิบ่มีอันแบบนี้บ่
บ่เสียแพงแต่ว่าอาจสิบ่แต่ว่านี่เพิ่นเพิ่นก็แนะนำดีแล้วก็ตรวจให้เราละเอียดกว่า
อืมแม่นแล้วก็หมอเพิ่นก็เว้าม่วนแล้วก็ว่องไวทันใจอีก <laughs>
เราบ่ต้องได้รอคิวเดะเราก็คือไปโรงหมอผัดเพื่อเพิ่นสิอันนั้นมันก็ช้าแหน่อันนี้ไปคลินิกเพิ่นแล้วก็มันก็ไวแหน่
แม่น เวลาเขากดให้เบิ่งอะเด็กโอ้ยดีใจเลยพี่น้องเอ้ยแบบความรู้สึกหั้นนะเห็นน้อยหนึ่งก็แบบโอ้
บัดแล้วผัดใหญ่ขึ้นมาแล้วเห็นเป็นโตคนแล้วได้บัดนี้อืม
แต่บัด บัดแฮงที่อยากเบิ่งเฮิงว่านี่
ใหญ่ขึ้นมาเห็นเป็นโตคนแล้ว
หมอก็ยังบอกว่าโอ้ยเวลาจะมาเบิ่งใหม่อีกเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้เราเบิ่งอยู่บ่โดนพี่น้องเอ้ยประมาณสองสามนาทีนี่เนาะสองนาทีนี่แหละเพิ่นก็ยามันมันบ่มันมันไวมันทันสมัยเนาะคุมื้อนี้แค่นี้น้อยก็ยังเบิ่งได้
ได้เครื่องเพิ่นก็ทันสถือว่าทันสมัยแหล้วเนาะ
อืม
ปันคอมแล้วกดตึ๊ดๆๆๆๆไป
อันนี้ก็เก็บไว้พี่น้องเก็บไว้เดี๋ยวเราบัดครบห้าเดือนจั่งไปเบิ่งใหม่อีก <laughs> ไปเบิ่งบัดฮอดห้าเดือนอาจสิรู้เพศอยู่บ่จัก
เพิ่นว่าสิสิคลอดนั้นประมาณท้ายเดือนสิบเอ็ดหาต้นเดือนสิบสอง
อืมโอ้สิบ่เกี่ยวข้าวบ่เกี่ยวข้าวแล้วบ่
บ่แล้ว
บ่แล้วบ่
อืมแล้วพังเบิ่งไอ้คันได้ดำไวมันก็ได้เกี่ยวไวคันได้ดำช้าก็ได้เกี่ยวช้า
คือเนาะคนปีนี้เพิ่นคือปีกายนี่เฮ็ดออกแล้วเฮ็ดกอเฮ็ดหยังออกหมดแล้ว
อืม กินเฮ็ดแล้ว
แต่ว่าปีนี้นั่นบ่ทันได้กินหยังเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็บ่ได้กิน
ฝนก็พอบ่ทันตกนะบ่ตกจักเทื่อเลยตกค่อยๆ
อืม ยานี่เพิ่นก็ให้กินอยู่เช้าแลงหลังอาหารอืม
เป็นยาก็เป็นพวกวิตามินนี่แหละพี่น้องเสริม
บำรุง แต่ว่ามันก็บ่ได้กันอ้วกกันหยังดอกแค่มันเสริมซื่อๆ
แร่ธาตุ เสริมมันเสริมให้ร่างกายเรามันสมบูรณ์ขึ้นได้แบบให้บ่ให้ขาดแร่ธาตุบ่ให้ขาดอิหยัง
แม่นแม่นแม่น
อาการนั้นน่ะเราก็สิดีขึ้นเองบ่ได้ว่าให้เซาแต่ว่าช่วยบ่ให้เราเสียอิหยังเสียธาตุอยู่ในร่างกายไปหลายหั้นนะ
อืมคือสมัยคุมื้อน่ะโอ้ยมันบ่ได้มียาเดะ
นั่นแหละพี่น้อง
มีแต่แม่บำรุงเอง ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าปะลุงสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วสำบายด
สีบายดีพี่น้องนี่แหละ มีส่ำนี้มาเว้าให้ฟังพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปแล้วของใจยังก็คอมเมนต์ถามมาได้พี่น้องเอ้ย
โดย
นั่นแหละ